ในป่าอันกว้างใหญ่เป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งป่าแห่งนี้มีครอบครัวของเสืออาศัยอยู่ ในระหว่างที่แม่เสือและลูกเสือกำลังเดินเล่นกันอยู่นั้น จู่ๆก็มีหมาบ้าตัวหนึ่ง เดินเข้ามาใกล้แม่เสือ เมื่อแม่เสือเห็นดังนั้นจึงพาลูกเดินไปอีกทาง เพื่อที่จะเลี่ยงการประชันหน้ากับหมาบ้าตัวนั้น เพราะแม่เสือรู้ดีว่าไม่ควรเสียเวลามาต่อกรกับหมาพวกนี้ แต่ลูกเสือกลับพูดขึ้นว่า ทำไมแม่ถึงขี้ขลาดแบบนั้นล่ะ ขนาดเจอสิงห์ก็ยังสู้กับมันได้ แต่กับหมาตัวแค่นี้กลับเดินหนี ไม่กล้าสู้กับมัน ไม่สมกับเป็นเจ้าป่าเอาซะเลย แม่เสือจึงได้ตอบลูกกลับไปว่า ลูกเอ๋ย เจ้ารู้หรือไม่ว่าหมาป่าตัวนั้นมันเป็นหมาบ้า และการที่เราเอาชนะมันได้ มันไม่ใช่เรื่องน่าภูมิใจเลยสักนิด เผลอๆ ถ้าโดนมันกัด เราจะไม่ยิ่งซวยติดเชื้อบ้ามาด้วยเหรอลูก จงจำไว้นะลูก ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่จะมีค่า พอให้เราลดตัวไปเพื่อต่อสู้ หรือทะเลาะด้วย เปรียบเหมือนกับการเอาชนะคนสี่ประเภทนี้ ที่ไม่มีประโยชน์ที่เราจะเสียเวลาไปทะเลาะด้วยเช่นกัน คนประเภทที่หนึ่ง ใช้ความโมโหเพื่อกลบเกลื่อน คนเหล่านี้มักจะแสดงอาการไม่พอใจออกมาทันที เมื่อการสนทนาออกมาไม่เป็นผลอย่างที่คิดเอาไว้ บางครั้งก็แสดงความก้าวร้าวด้วยท่าทางและคำพูด เพื่อเป็นการกลบเกลื่อนเรื่องที่พูดไปแล้วไม่เป็นไปอย่างที่หวังไว้ หากใครเจอคนแบบนี้แนะนำให้อยู่นิ่งๆไว้ ไม่ต้องไปสนใจ เขาจะเป็นคนที่อึดอัดซะเอง คนประเภทที่สอง คนที่ชอบคิดว่าตัวเองถูกตลอด คนแบบนี้พูดด้วยก็เหนื่อยเปล่า เพราะไม่ว่าคุณจะใช้เหตุผลมากมายขนาดไหน มาอธิบายให้เขาฟัง เขาก็ยังคงเชื่อความคิดของตัวเองว่าถูกต้องที่สุดเสมอ เรียกว่าเป็นคนที่ไม่ยอมรับฟังความคิดเห็นคนอื่น เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลาง แนะนำให้ถอยห่าง คนแบบนี้จะดีที่สุด เพราะเสียเวลาเปล่า ที่จะต้องมาอธิบายอะไรให้กับคนที่ไม่อยากรับรู้อะไรฟัง คนประเภทที่สาม คนที่ชอบอยู่เหนือคนอื่นตลอดเวลา คนประเภทนี้จะชอบพูดจาให้ตัวเองดูดีไว้ก่อน ให้รู้สึกว่าได้อยู่เหนือคนอื่น ชอบคิดว่าตัวเองอยู่สูงกว่าคนอื่นเสมอ และมักจะหาข้อตำหนิคนอื่น เพื่อให้ตัวเองดูเหนือกว่า ดูดีกว่า ตลอดเวลา นิสัยแบบนี้จะเป็นผลเสียกับตัวเอง เพราะคิดว่าตัวเองไม่มีจุดด้อย เก่งกว่าคนอื่นอยู่แล้ว จึงไม่เกิดการพัฒนาตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น คนประเภทที่สี่ คือคนที่ชอบโยนความผิดให้คนอื่นเสมอ คนที่เอาแต่โยนความผิดให้คนอื่นตลอดเวลา คนประเภทนี้เป็นคนขี้ขลาดไม่กล้าเผชิญหน้า รับผลกับสิ่งที่ตัวเองทำ ต้องคอยหาคนอื่นมารับแทน เขาไม่เรียกว่าฉลาดเพื่อเอาตัวรอดนะ แต่เขาเรียกว่าไม่ฉลาด เพราะไม่รู้เลยว่าตัวเองผิด และยังไม่ยอมรับความจริง ทำให้ไม่มีการพัฒนา หรือปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ท่านพุทธทาสสอนไว้จำได้ดี ว่าถ้ามีหมาเห่า อย่าเห่าหมา ถ้าข่มใจไม่ไหว เห่าออกมา เท่ากับว่าเพิ่มหมาอีกหนึ่งตัว หมามันเห่าเพราะว่าอิจฉาดอก ดูให้ออกจะได้ไม่เวียนหัว เห็นหมาเห่าอย่าได้ตกใจกลัว หมาชั่ว ชั่วเห่าได้ ให้เห่าไป หมามันเห่าเพราะหมามันหวงก้าง มันทำวางอำนาจบาตรใหญ่ มันอยากเห่าให้มันเห่าให้พอใจ ปล่อยมันไปเหนื่อยเข้า หยุดเห่าเอง โบราณว่าหมาเห่านั้นไม่กัด มันถนัดแต่ทำท่าข่มเหง ทำข่มขู่ เฉกเช่นเป็นนักเลง ทำอวดเบ่งวางท่าน่ารำคาญ คนปากหมาด่าว่านินทาเรา ปล่อยเขาเราอย่าไปว่าขาน เขานินทาด่าว่าได้ไม่นาน เดี๋ยวก็พานเหนื่อยล้า ล่าไปเอง ท่านพุทธทาสสอนไว้จำให้ดี ว่าเรานี้ต้องไม่ไปโฉงเฉง ถ้าแม้นเราเห่าท้าหมานักเลง แล้วเราเองนั่นแหละหนา หมาอีกตัว